สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเมียนมาลอบข้ามชายแดนเข้าไทยเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2564 มีรายงานกรณีนายจิรศักดิ์ภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพลตรีบรรยงทองน่วมพลตำรวจตรีไพโรจน์พลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีมอบนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดสนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกันการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดโดยเฉพาะการลักลอบข้ามมาราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่กระจายของโควิด -19 โดยเน้นย้ำบริเวณชายแดน 5 อำเภอที่มีแนวติดต่อกับประเทศเมียนมาล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจราชยาได้รับการประสานจากชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบกลุ่มบุคคลเป็นจำนวนมากหลบซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณชายป่าท้องที่หมู่ที่ 4 ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากได้รับแจ้งจึงจัดกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ร้อยตชด136เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไทรโยคเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอไทรโยคและสาธารณสุขอำเภอไทรโยคเข้าทำการตรวจสอบผลการตรวจสอบพบกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณพร้อมเข้าจับกุมตัวโดยสามารถจับกุมตัวได้ทั้งหมดจำนวน120 คนเป็นชาย 65 คนหญิง 55 คนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิเบื้องต้นไม่พบสูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียสจากการสอบสวนทราบว่าแรงงานทั้งหมดมาจากจังหวัดทวายจังหวัดย่างกุ้งจังหวัดมะระแมงและจังหวัดพะโคประเทศเมียนมาโดยมีจุดมุ่งหมายเดินทางไปทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครจังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรสาครโดยเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับนายหน้าคนชาติเดียวกันไปแล้วคนละ 17,000 ถึง 20,000 บาทขึ้นอยู่กับระยะทางหลังจากผู้ต้องหายอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรโยคเพื่อดำเนินคดีในความผิดฐานลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 และฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการจังหวัดกาญจนบุรีจากนั้นจะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลักดันกลับประเทศต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ